สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<coughs> มาพบกันกับคลิปพิเศษอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเราสองคนทีมงานวอลเลย์บอลนะก็อยู่ด้วยกันคุณดิษฐ์ธนดิตและผมปลั๊กภูมิเลศนะฮะก็สดๆร้อนๆเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดถึง รายชื่อนักกีฬา
ที่สุดการรอคอย อ่าฮะ
จบกันสักทีนะ
อ่า
<laughs> หลังจากที่รอคอยกันมาอย่างยาวนานนะครับก็
อ่าฮะ
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง รายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลในร่มสาวไทยนะครับที่ กำลังจะเดินทางไปแข่งขันซีเกมส์ 2023 ที่ประเทศกัมพูชานะก็
ก็ เรียกได้ว่าเพิ่งประกาศกันแบบสดๆร้อนๆออกมานะสำหรับ รายชื่อนี้
เอางี้เดี๋ยวก่อนจะไปพูดถึงชื่อ เมื่อ คืนนี้เนี่ยที่เราไลฟ์สดกันไปเนี่ย มันมี คนพูดถึงช่วงตอนนั้นๆน่ะว่าชื่อคนนั้นคนนี้เนี่ยคุณได้ดูบ้างไหมได้เห็นแวบๆบ้างไหม
เออ เออ เออมันมาจาก สตอรี่ อ่าฮะว่าคนไปสังเกตกระทั่งถุงเอกสารที่วางอยู่หน้านักกีฬา อ่าฮะ แล้ว
แล้วมัน
ซึ่งมันเป๊ะตามนั้นเลยด้วยไงเออ
ตรงไหม ตรงเป๊ะไหม เอาเหรอ
ใช
อ๋อโอเค่
นะฮะ
ก็คือเท่ากับว่าจริงเชื่อถือได้
เขาเรียกว่า เชื่อมโยงได้ถูกต้อง <laughs> วิเคราะห์ได้ถูกต้องครับแหมต้องบอกอย่างนี้อ่าฮะ
โอเคนะนั่นก็
อ่าฮะ
อย่างนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็อาจจะรู้กันแล้ว
ก็แสดงว่านักกีฬารู้เมื่อวานนี้
โอเคครับผมอ่ะ
ก็คือนักกีฬารู้วันที่5ประกาศ Official วันที่6บินวันที่7นะฮะ
นะฮะ
อ่ะ
ก็ไล่เรียงรายชื่อกันไปเลยผมขึ้นมาแล้วหน้าจอไล่กันไปเนี่ย นะเดี๋ยวนะ16 14คนเอ็ม เริ่มกันที่หัวเสาก่อนนะครับหัวเสาเนี่ยแน่นอนก็สองสาวจากตุรกีสุดท้ายท้ายสุดมีชื่อนะก็คืออัชรพรคงยศแล้วก็ชัชชุอรโมกศรีนะส่วนอีกสองคนเป็นวลิศราศรีทาเลิศ เป็นไงสี่คนนี้
<coughs> นะฮะ ก็ตามคาด3คน ชื่อสุดท้ายคือ ถ้าที่รู้คือก็เบียดกับ
ดาริน
ไม่ชื่อสุดท้ายคือวิลิศลาไง ก็ต้องบอกว่า
ใช่ใช่หมายถึงว่า3 คนก็คือบิ๋มเพียวแล้วก็ดาริน
ถ้าถามถึงฝีมือน้องก็ อ่าฮะอันนั้นอ่ะไม่ประหลาดใจเท่าไหร่ชื่อสุดท้ายเนี่ยก็
ครับ อืม
ถือว่าก็เท่าที่ทราบมาคือเหมือนกับแบบโอ้ เบียดกันน่าดูเหมือนกัน นะฮะแล้วก็เป็นสุดท้ายที่เป็นน้องเฟิร์นวลิศราศรีทาเลิศ
อ่า อืม
คว้า
ครับ
โควต้าสุดท้ายไปนะ ก็
อย่างนี้ตำแหน่งนี้
อ่ะ คุณว่าต่อก่อน
จะเบียดกับใครบ้าง วลิศลานี่เบียดกับใครบ้างในแคมป์
ก็ ใบเตย สุทัศตา
อืม
นะฮะ
ครับ หลักๆก็สอง คนซึ่งจริงๆเราก็เคยถึงพูดถึงเรื่องนี้กันไปบ้างแล้วนะว่าการก็น่าจะเนี่ยเบียดกันในกลุ่มนี้อะไรเงี้ย นะฮะอ่ะโอเคมือเซตสุดท้ายนะครับเป็นโสรยาพรหมล่ากับสิริมามานกิจ ไม่มีพรพันธ์อย่างที่ท่านนายกสมาคมพูดไว้จริงๆ
อ่าฮะครับผม ก็คือเป็นไปตามนั้นก็คือน่าจะอยู่พักรักษาอาการบาดเจ็บ
ครับผม แล้วก็ อืม
ที่ติดตัวมาหลังจากกลับจากลีกโรมาเนียอ่าฮะ
ครับ นะฮะ ส่วนตำแหน่ง Opposite นะครับก็เป็นพิมพิชยาก๊กรัมแล้วก็ธนชาสุขสด นะฮะ ขณะที่ Middle Blocker เนี่ยเป็น แน่นอน บังคับไป2คนเนี่ยแน่นอนคือ เตยแนดาวนึกแจ้งหัตถยาบำรุงสุขแล้วก็เขาเรียกอะไรนะดาวรุ่งพุ่งแรงตอนนี้ก็คือน้องไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์นะส่วนอีกหนึ่งคนเป็นน้องเดี่ยวนะวัชริยานวลแจ่มก็ยังเบียดติดไปได้
นะฮะ ใช่ครับก็ตำแหน่งนี้ก็มีในแคมป์ก็จะมีจรัสพร
ส่วนลิฟ
อีกคนหนึ่ง
ครับ
นะฮะ
นะฮะส่วนตำแหน่งลิฟเบียดลิฟไม่น่าจะถึงกับ เหนือความคาดหมาย ก็ไปกันคู่นี้ปียนุชแป้นน้อยกับสุภัตตาไพโรจน์นะฮะอันนี้ก็คือ14รายชื่อ ทีนี้เดี๋ยวย้อนกลับไปเมื่อกี้เราพูดถึงหัวเสาไปหน่อยแล้ว ไปพูดถึงตำแหน่งมือเซตที่ไม่มีพรพันธ์หน่อย
ก็ในปีนี้เอาจริงๆแล้วในแคมป์ทีมชาติอะเหลือตัวเซตอยู่แค่3 คนอันนี้ไม่นับรวมยูฟ่านะ
กับ
ที่กำลังฝึกซ้อม
แล้วไม่รับรวม
<coughs> ซึ่งก็คงยังใช้งานไม่ได้จริงๆจังๆต้องใช้เวลาอีกสักพักนึงแหละ
ครับ
นะฮะ
อืมอืม
ก็เมื่อพรพันธ์บาดเจ็บมันก็ทำให้ตัวเลือกมันเหลืออยู่แค่2คนสุดท้าย โสยาพรหมล่ากับสิริมามนกิจ
อืม ครับ
ก็ต้องดูว่าใครจะเป็นตัวหลัก ในรายการนี้
อืมอืมอืม
นะฮะ ก็ต้องมาลุ้นกันเอาว่าจะเป็นพี่โสหรือพี่เอนะครับ
อย่างนี้เขาน่าจะในแคมป์เขาคงจะรู้กันอยู่แล้วไหมหมายความว่าเขาคงลองเขาคงวางจนรู้แล้วไหมว่าอย่างน้อยเนี่ยใครมือหนึ่งมือสองที่เอาไป
ใช่ผมว่า
อืม
คนที่อยู่ในสนามซ้อมอ่ะรู้เพราะว่าการซ้อมฝั่งตัวจริงอะไรเงี้ยมันต้องมีแล้วแหละมันต้องซ้อมระบบ
อืมอืม ครับครับ
ทีมตัวจริงแล้วแหละก็
อ่า อืมอืม
คงรู้พอสมควรแล้วว่าใครเป็นตัวเซตตัวจริงตัวสำรองแต่ยังไงก็ตามนะผมว่าตัวเซตอะถ้ามีเหลือแค่สองคนอะมันสลับไปสลับกันมาได้อยู่แล้วไง
อืม
ในเวลาซ้อมอะ
ครับครับอืมอืม
ก็คือถ้าซ้อมเป็นหน้าเนี่ยก็คือหน้าหนึ่งก็ซ้อมทั้งสองตัวเซต ก็คือตัวหนึ่งจบก่อนอีกตัวหนึ่งก็ตามมามันก็อาจจะทำให้
อ่า อืม
ยังไม่ชัดเจนสุดๆว่าใครจะได้ลงเป็นตัวจริงก่อน
อืม
แล้วตำแหน่งอื่นเนี่ยมันยังพอดูออกไง
อ่าอ่า
นะฮะ
แล้วก็ไปดูหน้างานวันนั้นๆอีกทีหนึ่งด้วยสำหรับตำแหน่งนี้ว่าเออมัน work ไม่ work มันติดอะไรยังไงก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่ง นะ ส่วนบีหลังสองคนนี้ก็ไม่น่ามีใครเบียดแล้วไหมชั่วโมงนี้สำหรับพิมพิชยากับธนชา
ก็ในแคมป์ก็ยังมีสุนิตรา ศรีบาน
อ่า
อีกหนึ่งคนมือซ้ายจากขอนแก่นสตาร์
ใช่ครับ อืม อืมอืม
ก็ ยากอะยังเบียดยากด้วย
เออ
เขาเรียกอะไรด้วยชั่วโมงบินของแมตช์ระดับนานาชาติรวมถึงประสบการณ์จากลีกต่างประเทศ
ครับอืม อืม ครับ
นะฮะ
อืมอืม
ถ้าไม่หมุนเวียนผู้เล่นกันเล่น ออปโปสิตสองคนก็น่าจะเป็นพิมพิชยากับธนชาเนี่ยแหละ
อ่าครับ
นะฮะ
ก็ถือว่าเป็นสองคนที่ดีที่สุดเท่าที่มีอยู่ในเวลานี้นะฮะ
ครับ
บอลสั้น middle blocker ทัดดาวหัตถยาตัดไปอันเนี้ยยังไงก็ชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
ไปที่วัชยาก่อน
ก็ ต้องบอกว่า ตายยากแล้วกันนะใช้คำนี้ได้ไหม
<laughs> ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเว้ย
คือเหมี่ยวเป็นบอลสั้นที่ ไม่ได้สูงมาก
อือหือ
แต่มีจุดเด่นของตัวเอง
ครับ
ที่ชัดเจน คือความเร็ว
อ่าอ่าอ่า
ในการเข้าทำ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ของเหมี่ยวที่เอาง่ายๆอ่ะแนนก็ตีได้ไม่แนนเตยก็ตีได้ไม่เร็วเท่าเหมี่ยวต้องบอกอย่างนี้
อืม อืมครับ
นะฮะแล้วยิ่งตัวเซตเป็นโสระยามาด้วยเนี่ย
อ่า
มันก็ทำให้เหมือนแบบอ่ะบัฟให้เหมียวอีกแหละอ่ะต้องบอกอย่างเงี้ยถ้าดูจากอันนี้คือเราดูจากในลีกนะแต่ในแคมป์เนี่ยเป็นยังไงเราไม่เห็นนะฮะ
อืมอืม ครับ อ่า
ส่วนน้องไก่อันนี้ก็
อืม
ไม่ประหลาดใจ
ครับ
เพราะว่าไก่เป็นดาวรุ่งที่ เขาเรียกอะไรอะถูก ถูกพัฒนาถูกเขาเรียกถูกปั้นแล้วกันต้องใช้คำนี้ใช่ไหมเขาใช้คำนี้กันนะถูกปั้น
อืม
มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ครับ
แล้วก็คงจะได้เวลาหรือว่าพอสมควรที่จะไปลองกับแมตช์ ระดับ
อ่า
นานาชาติบ้างในกับชุดใหญ่
อืม
เพราะว่าเท่าที่จำได้ปีที่แล้วไก่ยังไม่ได้ไปใช่ไหมไปได้ไปด้วยมั้งไหม
ครับ เหมือนจะไม่เคยเห็นเลยนะ
ยัง ยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ไปแต่มีชื่ออยู่
ใช่ครับ
นะฮะนะฮะปีนี้คงจะสุกงอมเพียงพอที่จะเอาไปลอง นะก็มาดูกันว่าพัฒนาการของน้องจะไปได้ถึงไหน
แต่ว่า ถ้ามองอีกมุมหนึ่งอะ middle blocker ก็จะเหลือประมาณนี้แล้วไหม ของไทยอ่ะ
ก็ในแคมป์ก็จะเหลือจรัสพรแล้วก็จะมีของไดมอนด์มาอีก2คนคือแก้วกัลยากับ
อืม อ๋อใช่ๆๆขออภัยใช่ๆๆมีแก๊งไดมอนด์อีก2คนเนาะ
ทิชากร นะฮะ
ครับผมก็ประมาณนี้ก็ หลักๆอ่ะ2คนตัวยืนอีก2คนก็เบียดกันก็ไม่แน่เพราะว่าในกลุ่มก้อนเนี้ย4คนเนี่ยทั้งเหมี่ยวทั้งไก่รวมไปถึง
นะฮะ
ทิปแล้วก็ตาลน้อยเนี่ยก็ สลับกันได้เป็นวันๆเหมือนกันยังไม่ได้ถึงว่ามีใครโดดเด่นกว่าใครชัดเจนเท่าไหร่
ครับ
ลิฟ2คนพี่แป้นกับพี่เป็ด
ก็คู่นี้ก็สอดประสานรับซ้อนกันได้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว ตัวสอดแทรกก็จะในแคมป์ก็จะเป็นยู
ครับ
ชื่อใหม่ชื่ออะไรนะผมลืมอีกแล้ว
โอ
ณัฐพ้ร ณัฐพรสนิทกลางเออ
<chuckles> พูดชื่ออยู่ทีไรต้องเปิดทุกที
<laughs> อ่าฮะกับอีกคนนึงก็เป็นลิฟต์ป้ายแดงอย่างลิฟต์ป้ายแดงในรถคันใหม่แล้วกันนะ
อืม
อ่าเหมยพัชราพร
อ่าครับ
ก็ผมว่าก็รายการอื่นอาจจะมีสับเปลี่ยนกันไปแหละสำหรับตำแหน่งลิฟต์
อืมอืม
อ๋อแล้วอาจจะมีแบมแบมเข้ามาด้วย
อ่า น้องแบมใช่ใช่ครับ
ก็ต้องรอดูว่าจะเรียกตามที่เราคาดหรือเปล่า
อ่าใช่ แต่ว่าก็
เพราะสำหรับไดมอนด์ถ้าให้เราคาดก็น่าจะมี
ตอนเนี้ย
ทิปมีตาลมีแบมมีออมมี
ครับออก
มด
อืม
มดดอยเข้ามา
ครับ
นะฮะ ก็น่าจะประมาณนั้น
อืม เนี่ยก็ถือว่าครบ14คนก็อย่างที่บอกไปแหละว่า คือถ้าเรียกว่าชุดใหญ่ของที่มีปัจจุบันเนี่ยมันก็ไปเกือบค่อนนั่นแหละมันก็เหมือนว่ามันก็เอาไปเป็นหลักอยู่แล้วแล้วก็ตัวอื่นเนี่ยสลับไปเพิ่มเติมอย่างละนิดอย่างละหน่อย นะก็ตามนี้ ตามกำหนดการจะเดินทางกันวันที่7นะครับวันที่7 พฤษภาคมก็คือวันอาทิตย์
วันที่7 ครับผม
นะฮะวันพรุ่งนี้เนี่ยแหละนะฮะชื่อประกาศวันเสาร์เดินทางวันอาทิตย์แข่งวันอังคารเกมแรกนะ
นะฮะ อืม
ประมาณนั้นก็จริงๆก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นสล็อตเดียวคล้ายๆกับทีมชายประกาศเดินทางพักแข่ง
ใช่สเต็ปเดียวกัน
เราๆนั้นนะฮะส่วน
แล้ว
ครับผมเชิญก่อน
แล้วผมก็คิดว่าทุกรายการก็จะเป็นแบบนี้ อย่าง VNL อ่ะโอเคคุณอาจจะทราบรายชื่อ30คนก่อน
ครับ
ส่วนรายชื่อสนามนั้นๆน่ะก็คงเนี่ย2วันก่อนเดินทาง ประมาณนี้ วันสองวันก่อนเดินทางอย่างนี้แหละ
ครับ
นะฮะ
นะ ส่วนรายชื่อผู้ฝึกสอนนะฮะก็แน่นอนโค้ชด่วนนะครับดนัยศิวชระเมธากุลนะครับโค้ชชำนาญนะฮะโค้ชนานชำนาญดอกไม้ โค้ชพี่อุนะฮะธีรศักดิ์นาคประสงค์นะครับแล้วก็ คุณทิพรัตน์แก้วใสนักกายภาพนี่หมอเนตรใช่ไหม
ครับใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีคุณพิเชษฐ์เยี่ยมสิริ
คุณหมอ
เป็นคุณหมอ
คุณหมอนะ
แล้วก็แฝดคุณดิษนะเป็นผู้จัดการทีมนะคุณแชมป์สมชายดอนไพรยอด
อ่าฮะ
นะก็
ครับผม
มีอะไรน่ากังวลไหมชุดนี้กับเวียดนามชุดแชมป์สโมสรเอเชีย
ถามใจผมเหรอ ผมไม่กังวลนะ โอเคละอะตัวเซตอาจจะไม่ใช่พรพันธ์
นะ ครับ
แต่เอาจริงๆคือโสรยากับสิริมาก็ไม่ใช่แบบ โนเนมอะ คืออาจจะมีจังหวะ ไม่ชัวร์บ้างซึ่งมันก็เป็นปกติของตัวเซตที่มีจังหวะแบบหลุดๆกันบ้างอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งทั้งสองคนมันสามารถสับเปลี่ยนเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาได้ทั้งคู่แหละไม่ว่าจะยังไงจะใช้จะเปลี่ยนหน้าสามหรือจะเปลี่ยนโดยตรงอะไรเงี้ยมันก็เป็นแท็กติกที่ทางทีมงานเลือกใช้ได้
ครับ ครับ
ก็อยู่ที่ว่าจะเซตกันมายังไง ที่แตกต่างที่ผมมั่นใจคืออะไรคือด้วยผู้เล่นหลักของเราในทุกตำแหน่งอ่ะบิมเพียว แตนเอ้ย
ครับ
แนนเตยมันจะเนแตน <laughs> แนนเตย
<chuckles>
คือณจุดนี้ประสบการณ์ของทั้งสี่คนน่ะ ต้องบอกห้าคนสีรวมบีมอีกคนหนึ่ง
ครับ
มันเกินมือไปแล้วแหละสำหรับซีเกมเอาตรงๆนะ ต่อถึงโอเคละเวียดนามจะอยู่ในฟอร์มที่ดีและอยู่ในสภาพจิตใจที่ดีหลังจากชนะไดมอนด์ฟูดมาได้
ครับ
แต่ว่าผมก็มองว่าตัว ของผู้เล่นไทยเองอ่ะก็เติบโตขึ้นไปเหมือนกันใครจะบอกว่าเวียดนามพัฒนา 4T พัฒนาใช่ แต่อย่าลืมว่า
ครับ
นักกีฬาของเราอ่ะ ก็เล่นอยู่ลีกต่างประเทศก็พัฒนาฝีมือขึ้นไปอีกระดับเหมือนกันไม่ได้หยุดรอไม่ได้จอดนิ่งต้องบอกอย่างนี้ต้องเข้าใจอย่างนี้
ครับ
ฉะนั้นผมมั่นใจว่าช่องว่างมันยังไม่ลดลง ในปีนี้
ครับ
อนาคตค่อยว่ากันอีกทีแต่ปีนี้ไม่มีทางลดลงแน่ๆ เกมมันก็จะออกมาในรูปแบบเดิมแหละ โอเคละเวียดนามอาจจะ มีความมั่นใจต่อเนื่องมานะฮะ
อย่างนี้มันจะเป็น
แล้วก็
step เดิมอยู่ไหมสำหรับทีมชาติไทยคือหมายความว่า ในช่วงเกมแรกๆรอบแรกๆจะค่อยๆไป อาจจะมีผิดพลาดแบบ ดูง่ายๆไม่น่าพลาดไม่น่าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะไปปล่อยเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆในรอบสุดท้ายอะไรเงี้ยเหมือนที่
อ่าใช่
เราเห็นกันปีก่อนอะไรเงี้ย
ผมว่ารอบแรกๆก็รอบแรกอาจจะเห็น ตัวสำรองได้ลงเยอะหน่อย
ครับ
แต่ก็จะมีตัวจริงต้องลงเต็มเซตอยู่บ้างแหละเพื่อปรับจูนในสนามแข่งจริง ต้องบอกว่าในสนามแข่งจริงนะเพราะว่าในการซ้อมมันก็คือแบบหนึ่งในสนามแข่งจริงมันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง
ครับ
ฉะนั้นแล้วมันต้องมีการปรับจูนในสนามแข่งจริงอยู่แล้วแหละแน่นอน
อืม
แต่คงจะมีสลับตัวสำรองลงมาได้
ครับ
ทดสอบหรืออะไรอย่างเงี้ย บ้างแต่ก็ตามภาษาก็คงยังไม่มีอะไรเต็มร้อยในรอบแรกหรอก
ครับ
นะฮะ
นะโอเคก็ ย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับในส่วนของโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยนะครับทีมสาวไทยของเราอยู่ในกลุ่ม A นะฮะมีอินโดนีเซียนะฮะมีเมียนมาแล้วก็มาเลเซีย เปิดสนามวันที่ 9ตามเวลาน่าจะประมาณนี้มั้ง 5 โมงเย็นนะฮะเราเจอกับอินโดนีเซีย นะวันที่ 9 แล้วก็วันที่ 10เนี่ยนัดที่ 2 เราเจอกับเมียนมาบ่าย 2:30 นะครับแล้วก็วันสุดท้ายของรอบแรกหรือว่ารอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเราเจอกับมาเลเซียบ่าย 2:30 เช่นเดียวกันนะครับขณะที่รอบรองชนะเลิศถ้าตามนี้จะพัก1วันไหม
ครับ
ใช่จะพัก12แล้วมาแข่ง13ก่อนจะชิง14นะครับยังไงก็ติดตามแล้วกันนะสำหรับแฟนๆ volleyball ชาวไทยนะไปร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันนะครับ ไม่น่าจะถึงเสียวว่าจะไม่ได้แชมป์อ่ะ แต่ว่าอาจจะมีฟอร์มไม่ได้ดั่งใจบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไป
เสียเซต อาจ จะมีเสียเซตบ้างผมมองว่ามันเป็นเรื่อง
ปกติ
ไม่แปลกอะ เออเป็นเรื่องปกติต้องบอกงี้
เป็นเรื่องปกติใช่ใช่
ครับ
นะครับอ่ะโอเควันนี้เอาไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาว่ากันใหม่จะเป็นเรื่องอะไรนะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ